ส่วนศึกเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
โอ้เสียงเข้มเลยนะ
ก็จะมีขึ้นนะครับในวันที่ สาม มีนาคมนี้นะครับ เรามีเสียงก็เรียกว่าข้อร้องเรียนนะฮะจากพระเอกหนุ่มก็คือคุณต้นจากสามีกำมะลอนะครับ คุณโฬมพัชตะซึ่งเป็นชาวเขตคันนายาวนะฮะไปฟังเสียงคุณโฬมนะครับว่าอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ว่ากันบ้างครับ
ค่ะ
ครับผมโฬมพัชตะนะฮะก็ มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่เขตคันนายาวอยากให้ ช่วยเรื่องอะไรใช่ไหมครับจริงๆปัญหาที่เป็นกันมาตลอดก็มีขยะที่ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางหรือไม่ก็บางทีก็ดึกๆก็มีอย่างแถวบ้านเราบางทีก็จะมีการเผาขยะบางทีแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งกลิ่นมันก็ยังลอยมาเลยซึ่งแบบ ก็แบบมีการแอบเผาขยะบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าช่วยได้ก็ก็ฝากด้วยแล้วกันก็ก็อยากให้ทุกคนที่ ได้เป็นผู้ว่าให้ช่วยกันดูแลด้วยนะครับก็จะเป็น เรียกว่าอยากให้กรุงเทพดูดีน่าอยู่
ค่ะ
อ่าชาวเขตคันนายาวบอกว่าเรื่องของกลิ่นของเผาขยะ
อืม ค่ะ ก่อนถึงวันที่สามมีนาคมนะคะ เราก็จะไปสอบถามความรู้สึกแบบนี้ละค่ะ กับดาราทุกคนนะคะ
ก็ขอให้ท่านที่จะลงสมัครผู้ว่านะครับติดตามโต๊ะข่าวบันเทิงทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ จะทราบปัญหาของดาราบ้างนะคะ
มีทุกเขต
มาที่ เคป๊อป นะคะ